มาดูคู่แบล็คแพนเทอร์นะครับผมกับโยฮันนะครับผมเนี่ยแบล็คแพนเทอร์นี่มวยแทนนะครับผม
เออ แม่ตัวนี้นี่ได้เซ็นสัญญาวันใหญ่ก่อน
แทนเสือแบล็คนะครับ โอ้ย หลังจากที่เสือแบล็คเขาได้ประกาศถอนกระทันหันนะครับผมเนื่องจากมีอาการป่วยเล็กน้อยถึงปานกลางและบางพื้นที่นะครับ
มีวันลุมพินีด้วยนะ
มาดูคู่แบล็คแพนเทอร์แทนนะครับผม นี่ฮะกับโยฮัน นะครับ นี่ คู่นี้นี่จะดูเดือดยังไงครับมาดู มวยแทนก็มวยแทนนะครับผมแต่ไม่ใช่มวยรองนะครับผมนี่ครับผมแบล็คแพนเทอร์เตะขวาเข้าให้ครับ โยฮันต่อยซ้ายต่อยขวา แบล็คแพนเทอร์เตะขวายาว นะครับถีบนาม มา เอาละฮะมาโอ้โหโยฮันต่อยซ้ายขวาเลยฮะ แบล็คแพนเทอร์จะแก้ทางมวยยังไงครับผม ว่าเป็นมวยแทนนะครับ ไม่ได้แบบ ทำการบ้านมาโดยตรงเลยนะครับผม จู่ๆก็ได้มาเป็นมวยแทนเสือแบล็คนะครับผม ก็มาดูครับผม ในการใช้สติปัญญานะครับผมของเขานะครับว่าจะแก้ทางแบบสดๆเรียวๆกันเลยบนเวทียังไงนี่ครับผมโอ้โหยับซ้ายขวาครับผมโยฮันเตะมาติดนะครับผม
โอ้โหเตะไปบอล
นี่ครับแบล็คแพนเทอร์พยายามเล่นขวายาวเรื่อยๆเลยนะครับผมไม่เข้าประชิดตัวนะครับ นี่ฮะ แบล็คแพนเทอร์โยฮันเตะไม่โดนยังไงมีของแถมหรือเปล่าโอ้โหเกือบได้ของแถมนะครับผมนี่ครับผมแบล็คแพนเทอร์เตะขวาต่อยซ้าย
เตะเตะเตะ
จดจดจ้องจ้องอยู่นะครับผม
เตะกลาง
หาเหลี่ยมหาจังหวะทำนะครับผมนี่ฮะเตะขวายาว
เตะกลางเออ
แบล็คแพนเทอร์ โยฮันเตะไม่โดนนะครับ เตะ
เออ
มาครับจังหวะนี้แบล็คแพนเทอร์เข้าไปสับศอกโอ้โห
เตะเตะก่อน เตะก่อน
คู่นี้ชกกันในกติกามวยไทยนะครับ
เตะก่อนแล้วเข้า
มาจดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับทุกคน
เตะกลาง
เตะขวายาวครับแบล็คแพนเทอร์ โยฮันเตะซ้ายยาวไม่โดนนะ นี่ครับผมโอ้โหมาดูความผิวของเขานะแบล็คแพนเทอร์ มา
เตะเตะล่างมั้ง
จดจดจ้องจ้องอยู่ครับ
เตะล่างมั้ง
นี่ครับเขี่ยขาหน้าไปแบล็คแพนเทอร์
เตะทำอะไรพี่โป๊หน่อย
เตะขวา แบล็คแพนเทอร์
เฮ้ย ครับ
ยังไงฮะ
ครับคิก ครับคิก
โยฮันโดดฮุกขวาเข้าไปครับแบล็คแพนเทอร์เข้าวงในสับศอกไปหนึ่งครั้งถ้วนครับยังไงต่อครับ
เตะน้องเตะน้อง
มาพยายามโยฮันนี่พยายามจะเตะเสยคางอย่างเดียวเลยนะครับ มายกที่2ครับผม ดำเนินรายการต่อ
โถเตะ
เตะขวาไปเตะซ้ายไปโยฮัน
โถขวาแม่น เตะ
แบล็คแพนเทอร์ต่อยขวาครับ
เตะเตะล่าง
จดจดจ้องจ้องอยู่ครับเตะขวายาว โยฮันเตะซ้ายครับ
เล่นน้องดิ
เตะซ้ายไม่โดนครับหาของแถมให้อยู่ครับแบล็คแพนเทอร์เข้าไปเรียบร้อยครับต่อยเข้าปลายคางครับทรุดลงไปดอกนี้ครับยังไงครับกรรมการนับไหม
เล่น
นับครับนับครับ โอ้โห ฮุกซ้ายฮุกขวานะ มาแบล็คแพนเทอร์เข้าไปเคี่ยนตียังไงครับผมจังหวะนี้เข้าไปสับศอกครับผม
เอ้ย
มีเกี่ยวคอไว้ได้ครับโอ้โหยังไงต่อครับ
เตะก่อนเตะก่อนแล้วก็
โยฮันพยายามขยับหนีนะครับ ไม่ปะทะตรงๆนะผมกำลังเมาโอ้โหจับเกี่ยวได้แล้วพุ่งหัวลงไปแล้วผมอย่างกับพุ่งหอกเลยนะ
เตะก่อน
มาแบล็คแพนเทอร์เข้าไปต่อยขวาอีกทีนึงต่อยขวาต่อยซ้ายยังไงแบล็คแพนเทอร์
จับอีกเกมนี้
นะผมนะมวยกาดซ้ายยาวขึ้นมานะแบล็คแพนเทอร์จดจดจ้องจ้องอยู่ครับผมหาจังหวะทำแบบเน้นๆสักดอกนะผมเข้ามาสับศอกครับผมเข้าไปคางครับโยฮันลงไปทรุดนั่งเลยนะผมยังไงกรรมการ
เตะก่อน เตะน้อง อีกทีได้
นับแล้วนะฮะผมจังหวะนี้ เอาละฮะมาไปต่อฮะ โดนไป2นับแล้วนะทุกคนนะผมแบล็คแพนเทอร์ยังไง เข้าไปเตะขาหน้ายังไงครับ
มันจะ
จดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับยังไงต่อ
ไอ้นี่
มาเตะขาหน้าอีกหนึ่งครั้งครับโยฮันเริ่มมีอาการเจ็บขาเล็กน้อยถึงปานกลางและบางพื้นที่ครับเรียบร้อยครับโอ้โห แบล็คแพนเทอร์สับศอกเข้าปลายคางอีกแล้วครับทุกคนนะครับผมล้มทั้งยืนนะ3นับแล้วนะจบแล้วจาน นะครับผมจบจริงจบเจ้าไม่เล้าหรือเลยนะครับผมโอ้โหยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel เรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม รับชมบรรยากาศต่อจากนี้ได้เลยนะครับผม
ไม่ไอ้เนี้ยฝีมือมันดีแต่ว่ามันหายไปนานเพราะว่ามีปัญหากับทางค่ายต้นสังกัดแล้วเพิ่งจะเคลียร์ได้ เออ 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 เออ
Ladies and gentlemen, your referee, Mr. Kitsada Pantu, has called a stop to this contest after 1 minute and 29 seconds in the second round. For your winner, by way of technical knockout,
เออ ไม่รู้ว่าแฟนขึ้นมาเปล่า มาเนี่ยไงมิ้นมาเลย คือผมไม่แน่ใจไม่ คือผมไม่แน่ใจว่าเขาได้ไหมว่ามาอันนี้มาแบบมวยแทนแต่ว่าต้องดูว่าเขาจะนั้นเปล่า เขามาแทนเสือแบล็ค ตัวเนี้ยไอ้แบล็คแพนเทอร์เนี่ย มาแทนเสือแบล็ค
The return of Black Panther. What a performance you just had. My man, you said you wanted to figure things out as they happened inside the round. Talk to us about what you figured out. ครับผมนี่คือการกลับมาของ Black Panther นะครับผมในวันนี้
ติดบอลใหญ่
ก็วันนี้เนี่ย Black Panther สามารถที่จะเอาชนะได้แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการคุยกันสัมภาษณ์กันแล้วก็บอก
ไม่อันนี้ยังหามวย
Black Panther เองเนี่ยบอกว่าอยากจะเข้ามาแล้วก็ลองเชิงและจะหาจังหวะที่จะสู้กับเขาไป
ยังหาทันไงยังหาคนชกทัน
ช่วยบอกให้เราฟังหน่อยครับผมว่าเราเจอจังหวะอะไรในการต่อสู้กับเขา
แต่ไอ้ของไอ้ไดยาเคเอฟอ่ะมึงถอน นาทีสุดท้ายเลยก็คนก็เลยด่ากัน
อัลฮัมดุลิลละห์ ก่อนอื่นก็
ไอ้ที่เจอแรมโบ้เล็ก
ขอขอบคุณทุกคนครับที่ทำให้แบล็คแพนเทอร์กลับมายืนได้ที่นี่
ไป
แล้วก็จังหวะที่ผมน็อกเขาได้ก็ ซ้อมหนักซ้อมมาทุกวัน ซ้อมหมัดขวามาทุกวันเลยแล้วก็ศอก ดักศอก Yes, first I must say Alhamdulillah. And what I figured out, first of all, I would like to say thank you to everyone that brought Black Panther back here tonight. And then I must say that when I trained, I trained really hard. So the things that I figured out is like, how can I utilize my weapons on my right hand and my elbow to use against him? Yeah, he was very aggressive. He came out firing on all cylinders, but you were calm and you were composed and you found your shot. Now, did you believe you could figure it out so quickly and end things in the first round? แน่นอนครับ ตอนที่ Black Panther ขึ้นมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ก็คือ
ค่ายเดียวกันเอ้ยไม่ถึง ไอ้เนี่ย
Black Panther เนี่ยใจเย็นมากๆในตอนนั้นเนี่ยเรารู้เลยไหมครับผมว่าเราจะสามารถที่จะเอาชนะเขาด้วยการน็อกเร็วๆขนาดนี้ได้
ไอ้แบล็คแพนเทอร์อยู่ค่ายเดียวกับนาบิล
ก็ ที่ผมรับไฟต์นี้ เพราะว่าผมมั่นใจว่าผมนี่จะกลับมาได้แล้วก็
แล้วตอนนี้นาบิลไป 2 weight ได้แล้วคือ 145 กับ 155 ไปได้ทั้งคู่
จะกลับมาชนะน็อกได้ มั่นใจ ตั้งแต่ ตอนนั้น When I accepted this fight, I have a lot of confidence in myself, in my training, that I could come back here and get a knockout victory.
นาบิล ต่อยได้ทั้ง2 weight
Such a spectacular win. Bangkok, Thailand, make some noise for
อย่างนี้ที่ไม่ให้อ่ะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า เขามาแบบมวยแทนฉะนั้นอ่ะเขา แบบเหมือนแบบคู่เนี้ยมันต่อยกันแบบต้อง